สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลู่เพลิน Official นะคะ ตอนนี้ปัญปัญ มากลางแจ้งสิไปตามหาพ่อแหลมเฮานัดกันไว้เฮาสิไปตกปลาอยู่สระข้างๆวัด ไปกันเลยค่ะทุกคนน้อพ่อแหลมบัดนี้
อู้เราอยากทางหุ่น
แม่ไปไสล่ะ ว่าแม่นอยู่สานี่ติ พอแหลม พอแหลม แม่สิหาพ่อบ่น้องมื้อนี้พี่น้องบ่พ่อน่ะ ไกลค่ะไกลแน่แท้ อู้ย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน น่าจะอยู่ล้อนี้ละ บ่ไกลจากสระนี่หรอก เดือดร้อนอยู่เด้ออีพ่อข่อยเด้อ มี น่า สายซา ก็ยังเคยเคยไปทงเนาะหม่องใดมีคนเลาะกับบังหันละ ไปเฮา ตั้งป้อมถ่ายรูปกัน หยิบ
ตั้งความได้
เด้สะอีหันว่าแม่นติ
มันหกโพด
เอาคือวางสั่น
ไปทางไหนมันสาว สาวบ่มีหกคน มีแต่มีแต่หญ้า
พูดแล้ว
ใส่
เฮียนคนก็หลายเด้แต่ว่ามันเป็นสระเพิ่นว่าแม่นมันมีเจ้าของ
ใส่ล่ะ ไปไปเบิ่งไป
โบ้ย
อันนี้เว้ย
ไปย่างว่าสัตว์มันย่างก็ย่างไป
บ่บ่บ่มีบ่เด็ดบ่มีบ่เด็ดลูกดอก มันมีแต่เขี้ยผักบุ้ง
คือเอามีดเอาหยังมาเพื่อได้หน่อไม้ได้หยังไปแกง
น้ำมัน <laughs> จะหาอะไรเนี่ย
นี่แม่ทางโลกแม่ไปบนนะ ไป เฮา สู่ชีวิตสมัยอยู่บ้านละ
โอ้ จะมาแก้เอา มาแก้เอาเชือกนี้ ทำไฟ
โอ้ยเหมือนพาลูกมา ลูกก็อยากมานำเพิ่น ไปพ่อ มุดมุด โอ้ยหนูออกทางพุ่นดอก ออกยาก เด็กหน่อยก็เลี้ยวเบิ่ง ก็เป็นผีบาทนี่ <laughs> พอเด็กหน่อยคือเลี้ยวเบิ่งเขาคือผีบาทแท้
เดี๋ยวไปตามแม่
เขาเรียกว่ากระเป๋าหนูบ่ สีงามบ่กระเป๋า
ฮะ <laughs> มันกระเป๋าหรือเบิ่งของ มันจะมีน้ำเยอะๆแล้วนี่แม่ ไปเอา ไปรอบุรีเลย
ไป
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกี้แล้วเลยไม่กินบ่
บ่บ่ไปอยากกินปลาคอ
ฮะ
ปลานิ่นอยากกินปลานิ่น
บ่ปลาหมึกเนี่ยไหม
เอา คือบ่มาจังสั่น
กุ้ง
แล้วเป็นยังน้องรู้ก้นขางกันเท่น้ำเอาขี้กระเทีย ก็ได้
กุ้งมันอยู่ใต้พื้นไหม
แล้วเป็นยัง
อยู่ในพื้นเลย โอ้ย
<laughs> ผมหมด
อาเด็กตอนนี้ ประเภทของเก่า
ปลาคอเขากินมาได้เพราะว่าอันนี้มันไม่เป็นเบ็ดฝรั่ง ถ้ามันได้ก็จะได้ปลาขาวสอยปลากระตับปลาอีเดือดปลาเข็ง
ฮะ ไปกินบ้างแต่ละปลาข้อไม่อยากเลย ไม่แซ่บ มันเป็นแต่แกง่ายบ่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปพันหาง สุดยอดเลย
มันก็เจ้าเมื่อกี้มันได้เขาเจ้ามาจะมาจัดงานเขาเจ้ามาผูกไว้นี่ได้หมอเขาสิเด่นมาแรง
มันก็อยาก ให้มันเลือกคนไหม
เลือกเป็นตีเขาสิมาเอาก้อนเขาเกาตัว
เออคนเลือก บ่บ่
ไปห้องยางต่อไป
ไม่สนใจ
เรียกคลองไส้ไก่
ไม่ปลาอยู่
โซนทางนี่ มีก็มีปลาเข็งปลาอีเดือดปลา
นี่ปลาบ่
เบิ้ง
นี่เลย
ย่างไปเบิ้งก่อนผลหมองมันอยู่หมองห่มๆพุ่น
อุ้ยอุ้ยใส่ มามามา
ขี้กระเดียนหลายอยู่เด้เบิ่งส่ง
ไปที่ละ
นี่ละนี่ละ
ไปที่ละ
ปลาคอน้อยหลายอยู่นี่ นั่นดังสวบสวบแล้วห้องยางมา อืม
โอ้ บ่ได้เบิ่งได้เบียน่ะ ไปชื่นใจนิดนึง
บ่ได้เอาขนมปังมานำเนาะ ขนมปังมันกินดีกันเด้ขนมปังตอดตุ๊บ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 พุ่นหม่องไกลๆกิ่งไม้พุ่นพ่อหม่อง มันอยู่ นี่แหละมันเดินเดิน
โอ้ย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 
น้ำน้ำ
โอ้ยโอ้ย
อ้อมพี่น้องทั่วเสียนค่ะนี่ ทั่วเสียนเกิดเอง ต้นไม้ธรรมชาติ นี่ กินได้นะคะนี่ ทั่วเสียนนี่ นี่ เอาไปตำกระแสบก็ยังทั่วฝักยาวเลย แต่มันไม่เยอะถ้าเก็บก็น่าจะได้เยอะนะพูดนะ เต็มอยู่ พ่อไปหาใจละ เตรียมป้อมปราการละ อุ้ยเยอะอยู่นะ ดูสิดูสิ ทั่วผักเสียนเนี่ยมันเก็บดีๆก็ได้ตำนี่ได้เนาะ พ่อจะทำการ มัดปลาฮือกีไว้ มันชอบกินขนมปังนะ ปลาบ้านนอกอะ ไม่ได้เอามา เสียใจจัง
มีไหมล่ะมีขนมปังไหม
ไม่มี ไม่ได้ซื้อไว้
มีไหมจ๊ะ
ยังไม่ยังไม่ตกเลยจ้ะ เราต้องเคี้ยวก่อนนะหนูว่า
ฝนตกมาเห็นไหมอ้าวหมูแดง ย่างอะไรอยู่
เคี้ยวให้มันได้กลิ่นน้ำลายเรานิดนึงนะคะทุกคน แล้วมันก็จะไม่กินเลย <laughs> พ่อหนูยำใส่น้ำลายหน่อยๆเด้
ฮะ
ยำยำยำปลามันได้กินเขียวหนูมันหอมมันจะไม่กิน
ไม่ว่าตัวตีตัวเดียวเนี่ย
เจอกันเลย คืออยู่ไกลเถอะอันนี้ เบาลึกดอก เอาแบบลอยๆ
เอายังเสียบเสียบเนี่ยมันหลม
ใช่ล่ะ
เสียบอันนั้นเสียบป้อมมันน่ะ เสียบหาหญ้าเสียบ
โอ้หายาเสียบ บ่ได้เฮ็ดอันแบบอันนี้ไว้ติ
มัน มันมีมีหลอดน้อยๆอยู่ในหันเสียบเข้าหูน่ะ
โอเค ไปเหือรุ่นเหรอ อืมหอดใจปะเนาะ
โอ้ยคันมีปลาก็คักคนละเว้ยเหมาะโพดเลย
บ่อะเนาะมันบ่อนอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็นปลาซิวปลาจีเดือดขึ้นละ
ฮะ
จึ๊บเอาไว้นั่นก่อน เราก็จะหาไม้นะทุกคนนี่
บ่นี่ก็ได้
นี่ค่ะ เราจะหาไม้เสียบนะคะทุกคน พ่อบอก เข้ากะระยะเพราะว่าน้ำมันน่าจะบ่ลึกมาก น้ำน่าจะไม่ลึกมาก กะว่านิดนึงก็สิน่าจะพอ ถ้าทุนร้อยก็โอเค
อะไรหน้าอะไรอยู่ ไม่น่าตอดเลยไง
หืม
น้ำเก่าน้ำใหม่เนาะ
มันเกิดบ่ดีก็บ่มีน้ำเด้พ่อ
ฮะ
ใจเย็นๆก่อน รอมันก่อน แถวนี้มันหาน้ำยาก ก็พอเห็นมันบ่อนอยู่เด้ล่ะ ดินก็ซุ่มอยู่บ่มันน่าจะบ่ น่าจะบ่แม่นน้ำใหม่มั้ง ดูจากพื้น ตรงนี้เป็นสุสานไงพ่อ สุสานเด้นี่
ฮะ
ที่เฮาอยู่นี่หม้องฝังผีเด้
ห่วย
คืออยู่บ่เฮา
สร้างว่าแต่
หนูเพิ่งเลี้ยวขึ้นไปพ้อเป็นสุสานแหม
เออ สุสานคนเป็นอยู่
เนี่ยบอกเรื่องตลกไปอีกแล้วบัดนี้คนทางย่าน
<laughs>
ตรงนี้เป็นสุสานนะคะ ไม่รู้ว่า มันอาจจะสมบูรณ์ดีนะปลา
ยังก็เพลงยังก็
ฮะ
เพลงยังก็
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน
เอาไปเชียงทุนไปเลย ไปสองมือก็สร้างแม่มัน
อะไรนะ
พาไปเชียงทุนไป
ไปลองครูว่ะพ่อลูกอ่ะ บอลแล้วเสียไปอยู่บ่ปีดูดู
ฮะ
บอลแล้วเสียไปอยู่บ่ เอาเอาเอาไปเด้อโอ้ว่ามันปลาอย่าง
เชียงทุน ไม่เป็นเลย
มันมีแต่ปลาซิวแบบ
ไอ้ที่แกว่านมานี่มันเป็นหรือไม่เป็น
<laughs> แต่ละตัวเนาะ
หลังบ้านฉันมี ที่ดิน
อยู่บ้างเอาลองพร้อมกัน หลังบ้านฉันม
มีที่ดิน
ีที่ดิน
อยู่บ้าง
อยู่บ้างห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน
สุสาน
ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจนแหลกลาน
บ่ได้เอาโทรศัพท์มา
นั่น ไม่ได้เอามากกับเมืองไทยเบิ่งในคลิปหนูก็ได้
โอ้ย เสียดายเด้
ตอดไปล่ะค่ะแต่ลองเพลงน้ำลูกอะ
<laughs> เสียดายเด้ โอ้ย หามึงเลย อืม จะได้จะมาซื่อๆบ่นี่แม่ หลังบ้านฉันมี ที่ดินอยู่บ้าง โอ้ยบ่ได้ทำนองมัน เงียก็มันเงียสุกแล้วเพิ่นก็บ่กิน
น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ห้าสิบปีสำนีก่อนเรามารอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าหรือเราจะได้อย่างอื่นแทนมารอดูนะคะ
ได้เลย
<laughs> สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ